เปิดตำนาน ตอนอายุได้ประมาณ 14 ปี ฉันไปเรียนว่ายน้ำตอนเย็นที่คลับว่ายน้ำใกล้บ้านแห่งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้ฉันชอบมากที่สุดก็คือ ห้องอาบน้ำของที่นี่มีน้ำอุ่น เวลาล้างตัวทำให้รู้สึกสบายตัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว วันหนึ่ง ฉันก็ไปเรียนว่ายน้ำเหมือนเดิม และเข้าไปอาบน้ำตามปกติ ในห้องน้ำตอนนั้น มีเพียงฉันอยู่ลำพัง หลังจากที่อาบจนสบายตัวแล้ว ฉันก็เดินออกมาจากช่องอาบน้ำ ก่อนที่จะสังเกตเห็นว่ากระจกล้างหน้าบานใหญ่ ด้านหลังของฉันจับตัวเป็นฝ้าจากไอน้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจก็คือ บนกระจกมีคำว่าสวัสดี เขียนเอาไว้อย่างชัดเจน ฉันมองดูรอบห้องน้ำ มันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ และถ้าหากมีคนเดินเข้ามาเขียน ฉันก็จะได้ยิน เพราะกระจกอยู่ห่างไปทางด้านหลังเพียงเล็กน้อย ฉันเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ แล้วเดินกลับบ้านโดยไม่ได้ใส่ใจนัก หลายวันหลังจากนั้น หลังจากที่ฉันอาบน้ำอุ่นในห้องน้ำ และหันหลังกลับไปมองที่กระจก มันเป็นฝ้าจากไอน้ำอุ่น และบนนั้นมีข้อความเขียนว่าสวัสดี เอาไว้ด้วยลายมือเดียวกับที่เคยเห็นในคลับว่ายน้ำ ทุกครั้งที่อาบน้ำในบ้าน ฉันล็อกประตูห้องน้ำเสมอ แล้วใครเป็นคนเขียนข้อความนี้กันแน่